ที่ดินวิวภูเขาเนื้อที่สองไร่ใกล้โรงพยาบาลนะครับตรงนี้อยู่โซนแม่ออนแปลงสวยๆเหมาะสำหรับทำที่อยู่อาศัยนะฮะ ขายที่ดินวิวเขาโซนแม่ออนนะครับแปลงนี้มีเนื้อที่สองไร่นะครับตกอยู่ไร่ละล้านกว่าแค่นั้นเองนะครับสองไร่ราคา สองล้านห้าแสนบาทอยู่แถวโรงพยาบาลแม่ออนนะครับตรงนี้เข้าจากถนนใหญ่เข้าไปไม่ถึงกิโลนะคุณผู้ชมไฟฟ้าเกือบจะถึงแล้วนะครับห่างไปประมาณสักไม่ถึงร้อยเมตรนะฮะตัวน้ำก็สามารถเจาะน้ำบาดาลได้นะครับจุดเด่นของแปลงนี้คือตัววิวภูเขานะครับวิวภูเขาได้รอบด้านเลยเหมาะสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะทำเป็นบ้านพักตากอากาศนะครับแปลงนี้เหมาะเลยทีเดียวนะครับน้ำดีดินดีนะครับแล้วก็รูปร่างแปลงนั้นสวยเลยทีเดียว ตัวชุมชนนั้นอยู่ไม่ไกลนะครับรอบๆละแวกนี้เขาปลูกเป็นพื้นที่เกษตรนะฮะแปลงนี้จุดเด่นของเขานอกจากได้ตัววิวภูเขาแล้วยังได้วิวน้ำด้วยนะครับคุณผู้ชม แปลงนี้ถือว่าเป็นอีกแปลงหนึ่งที่ราคาไม่สูงนะฮะปกติแล้วแปลงอื่นเนี่ยแพงกว่านี้คุณผู้ชมตารางวาหนึ่งก็ห้าหกพันนะตกไร่ละสองล้านกว่าบาทนะครับ อันนี้ก็เลยจากชุมชนมาประมาณหนึ่งนะฮะไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ แม่ออนโซนนี้น้ำไม่ท่วมนะคุณผู้ชม ตัวด้านหน้านั้นเป็นถนน ถนน ลาดยางนะครับแล้วก็วิ่งเข้ามาเรื่อยๆนะฮะ ในระหว่างทางนะครับก็จะเป็น ถนนลูกรังนิดนึงนะครับแต่ว่าเขาเทเป็นหินคลุกแล้วล่ะนะทางเข้าออกก็ประมาณนี้เลยไฟฟ้านะครับจะถึงด้านหน้านะตรงทางแยกแล้วก็จากทางแยกเลยเข้ามาไม่ถึงร้อยเมตรนะครับประมาณสักหกสิบเมตรได้นะครับ แล้วก็ดึงไฟมาประมาณสักเสาไฟฟ้าสักสามต้นสี่ต้นนะฮะก็ถึงแล้วนะครับ อ่ารูปแปลงแปลงนี้เลยนะครับสนใจนะชมได้ทุกวันนะฮะสองไร่สองล้านห้าแสนบาทนะครับอยู่โซนแม่ออนนะฮะโรงพยาบาลแม่ออนก็อยู่ใกล้ๆเลย อ่ะแนะนำเลยนะครับสำหรับแปลงนี้ ตัวเอกสารสิทธิ์นะครับเป็นโฉนดนะฮะโฉนดพร้อมโอนเลยนะครับคุณผู้ชม อ่ะมีวิวน้ำสวยๆแบบนี้เลย ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ